สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน เอ่อใช้ wolframAlpha นะครับ กับ calculus นะครับ เนื่องจากว่าเอ่อ calculus เนี่ย เป็นวิชาที่จำเป็นนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับ เราก็เลยมาสอนทุกคนตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้าเว็บนะครับ wolframalpha dot com เนี่ย อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง เอ่ออาจารย์อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเลือกตรงที่เป็นของ calculus ตรงข้างล่างนี้นะครับ ตรงนี้คือเขาจะมีตัวอย่างให้เรามาเลือกตัวอย่าง calculus พอเรามาเข้าที่ calculus เนี่ย มันก็จะมีตัวอย่าง integrate นะครับ หา limit หา derivative นะครับ ซึ่งถ้าเราพิมพ์ไม่เป็นเนี่ย เราจะได้รู้ว่ามันพิมพ์ยังไงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้คือ integrate x ยกกำลังสองนะครับ sin ยกกำลัง สาม x dx เนี่ยครับ ถ้าเราอยากได้ตัวนี้เราก็กดตรงนี้นะครับ มันก็กลับไปหน้าหลักเหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่คือมันจะสอนว่าเราจะต้องพิมพ์ยังไงนะครับ ในการที่จะ integrate x กำลังสาม x ยกกำลังสอง sin กำลัง สาม x dx เนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือคำตอบที่ถ้าเผื่อมีข้อสอบที่เราต้องตอบเราต้องตอบตรงนี้ อันนี้เราเอาถ้าเราใช้ในด้านดีก็คือเราก็เอาไว้ตรวจคำตอบนะครับ ตรงนี้เป็นจะมีเฉลยนะครับ ซึ่งคนที่จะทำได้ก็คือต้องเสียเงินให้เขานะครับ ซึ่งถ้าเราซื้อ ในแอปเนี่ยก็ไม่กี่ตังค์นะครับ นี่นะครับเอาอันนี้มีเฉลยด้วยนะครับ มี step เป็น step เลยนะครับ ก็มันเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ก็ถ้าเผื่อ GoPro ก็จะ ก็จะ ก็จะได้คำตอบฟรีนะครับ ซึ่งอาจารย์แนะนำว่าให้ไป ซื้อแอปนะครับ ในพวก Google เอ่ออะไรนะ Play Store นะครับ App Store นะครับ มันก็จะมีคำตอบให้นะครับ ทีนี้อันนี้ฟรีนะครับ นี่คือฟรีเอาไว้ตรวจคำตอบนะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเราเรางงนะครับว่าเราไม่สามารถงงแบบนี้เราทำยังไง เมื่อกี้เรากลับไปดูตัวอย่างอื่นได้นะครับ ถอยไปดูตัวอย่างอื่นนะครับ นี่นะครับว่าถ้าเป็นตัวอย่างอื่นเป็นยังไงนะครับ ก็คือข้อดีของเขาก็คือเขาทำกราฟให้เรานะครับ เราก็จะได้อ๋อเข้าใจว่าเออฟังก์ชันนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะดีกว่าครูนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเรียนกับครูเนี่ยครูก็อาจจะแบบมีวันที่ครูไม่ว่างนะครับ แต่อันนี้เขาว่างทุกวันนะครับ อ่าทีนี้ที่จะมาพูดวันนี้เลยนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือตัวของ อ่าฟังฟังก์ชันใหม่คือ Math Input นะครับ เรามากดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มันก็จะเหมือนกับที่เราเรียนในห้องมากยิ่งขึ้นนะครับ integrate ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สอง พายนะครับ สมมติ สอง พาย เนี่ยนะครับ แล้วก็ x ตรงนี้ถ้าเราอยากให้มันยกกำลังสองเราก็เลือก x ยกกำลังสอง อย่างเงี้ยนะครับ สมมตินะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ sin ถ้าเรายกยกกำลังก็กดตรงนี้นะครับ กำลังสาม เดี๋ยวจะลองทำแบบผิดๆดูก่อนนะครับ ว่ามันสมมติ dx นะครับ อ่า อันนี้มันไม่ยอมยกกำลังสาม มันไม่ยอมยกกำลังสามนะครับกดหน่อย อ่า อ่าสามนะครับ ลองดูนะครับ ก็กดส่งกดเท่ากับนี่เลยนะครับ เขาก็จะส่งข้อมูลไปอ่านี่นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้ให้เราใส่ศูนย์ถึงสองพาย ถ้าเราไม่ใส่ศูนย์ถึงสองพาย อ่าเราก็กด ดูว่าจะมาไหมนะครับ กด compute นะครับ ไม่ยอมนะครับ แสดงว่าเขางงนะครับ เราเปลี่ยนเป็น integrate เฉยๆแล้วนะครับ เฮ้ยไม่ใช่นะครับ ก็เขาก็ยังงงอยู่นะครับ ถ้าเผื่อเราจะ integrate เฉยๆเราต้องเอา integrate เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ละจะเอา integrate เฉยๆ ลบทิ้งนะครับ <coughs> ก็คือมันได้นะครับ เราก็เอา integrate เฉยๆเราอย่างนี้ครับ integrate x x ถ้ายกกำลังสองให้พิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะครับ เอ่อ แล้วก็ sin ยกกำลังสองก็คือพิมพ์รูปหมวกนะครับ ยกกำลังสาม x dx นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ ก็ได้คำตอบแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่แบบไม่ไม่พิมพ์แบบ เราไม่ใส่ integrate เลยนะครับ เราถ้าเราพิมพ์ใส่ x ยกกำลังสองนะครับ sin นะครับ อันนี้ถ้าเราอยากจะให้ยกกำลังเราก็ต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าเรายังไม่เก่งนะครับ ลอง sin ยกกำลังสาม x นะครับ ถ้าเราพิมพ์แบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ได้ใส่ integrate อะไรเลยนะครับ ก็พี่เขาก็จะแบบอ่าก็จะเขียนฟังก์ชันกราฟให้ แต่ว่าตรง integrate ก็มีอยู่ดีนะครับ ก็คือเขาบอกว่าถ้า integrate จะได้เท่าไหร่ ก็มาดูข้างล่างนี้ ถ้า diff จะได้เท่าไหร่นะครับ นี่คือวิธีสั้นๆนะครับ ถ้าเราเขียนไม่เป็นนะครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ มันจะได้สั้นๆนะครับ